สวัสดีค่ะ พี่แอร์นะคะ จากเพจ VG card shop กลับมาพบกันอีกแล้ว วันนี้พี่แอร์อยู่กับชุดนี้นะคะ เป็นชุดเสริม V-BT04-1 นะคะ ชุดเสริม Booster Deck นะ เสริมทั้ง deck ลิงโจ๊กเกอร์และ ชาโดว์ พาลาดินเลยนะคะ เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งพี่แอร์จะรีวิวกล่องเบอร์ 2 ให้นะคะ กล่องเบอร์ 2 ก็จะมีเสริมด้วยเพลมูน ดาร์กอิเล็กคูล่า แล้วก็มุราคุโมะนั่นเอง วันนี้นอกจากการ์ดในกล่องทั้งหมดจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวพี่แอร์จะเอาการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องมาให้ดูด้วยนะคะ ชุดนี้จะมีการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องทั้งหมด 6 แบบด้วยกัน ถ้าน้องๆอยากรู้แล้วว่าการ์ดในกล่องจะมีอะไรบ้าง มีตัวไหนน่าสนใจแล้วก็เท่แค่ไหนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะ แล้วก็กด Subscribe พร้อมกระดิ่งกิ้งกิ้งข้างๆ Subscribe นะคะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเลย ถ้าพร้อมที่จะดูแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย
เพื่อเป็นการสนับสนุนในการทำคลิปต่อๆไป สามารถซื้อกล่อง VG card shop หรือเลือกซื้อสินค้าได้ที่ vgcardshop.com
อันนี้เป็นการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่อง SVR นะคะ ชุดนี้ก็คือเรียกได้ว่าทำออกมาให้แบบโหอลังการงานสร้างมากๆเลยนะคะ ให้ SVR ออกมาเป็นการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่อง เป็น SVR เคลือบขอบทองแล้วก็ปั๊มทองแบบนี้เลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ เป็นฟอยล์นูนด้วยเนาะ โอเค กับ Gas Buster Dragon มาดู skill กันเลยแล้วกันเนาะ เป็นการ์ดเกรด3 SVR ของ Shadow Paladin นะคะ พลังโจมตีถึง 13,000 มีปั๊มทองตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค ก็มาดู skill กันบ้างนะคะ auto Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1 retire rear guard ของคุณ 2 ใบ จั่วการ์ด 1 ใบ คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเอง 1 ใบ retire unit นั้น และ unit นี้ได้รับพลังบวก 10,000 จนจบ turn auto Vanguard เมื่อ rear guard ของคุณถูก retire ถ้าใน soul คุณมีการ์ดเกรด3ที่มีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด unit นี้ได้รับ critical บวก 1 จนจบ turn นะ ก็ skill บนเมื่อโจมตี counter blast บวก10,000แถม retire ได้ด้วยได้จั่วด้วยนะคะ ถ้าตัวล่างก็คือบวกคินะโหบวก10,000บวกคิก็โหดมากๆเลยนะ กับ Gas Buster Dragon ต่อมาเป็นแม่ทัพของลิงโจ๊กเกอร์บ้างนะ Deleter แห่งคลื่นเกรดอเป็นเกรด3ปั๊มทองเป็นฟอยล์นูนด้วยนะคะ มาดู skill กันดีกว่า Continue Vanguard rear guard ของคู่แข่งไม่สามารถถูกเคลื่อนย้ายไปยังช่อง rear guard อื่นได้ Auto เมื่อลงสนาม Counter Blast 1 Soul Blast 1 เลือก rear guard ของคู่แข่ง 1 ใบ bind unit นั้นในสภาพคว่ำ ถ้าคุณ ride unit นี้กับการ์ดเกรด3 delete vanguard ของคู่แข่ง และ unit นี้ได้รับ critical +1 จนจบ turn นี่ก็เป็นสาย delete นะคะมาดูตัวอื่นของ Shadow กันบ้าง ตัวอื่นจะเป็นฟอยล์ปกติ แต่ว่าเป็น Full Art นะคะ กับ Dark Bond Trumpeter Auto Vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนาม Counter Blast 1 ค้นหาการ์ดที่มีพลัง 5,000 จากกองการ์ดคุณไม่เกิน 1 ใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard ในสภาพ rest และสลับกองการ์ดคุณ Auto Vanguard หรือ rear guard เมื่อ rear guard ของคุณที่มีพลัง 5,000 ลงสนาม unit นี้ได้รับพลังบวก 3,000 ตอนแรกเข้ามาก็หาได้ พอหาเสร็จปุ๊บ ตัวนี้ก็บวกไปเลย 3,000 นะคะ ก็เป็น combo ต่อเนื่องกันภายในตัวเองเลย ตัวต่อไปก็ Buster Dark นะคะ มาเป็น art ใหม่ Auto Vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนาม Counter Blast 1 คู่แข่งเลือก retire rear guard ของตัวเอง 1 ใบ Act Vanguard 1ครั้งใน1 turn ถ้าคู่แข่งของคุณไม่มี rear guard ทิ้งการ์ดจากบนมือ 1 ใบ unit นี้ได้รับ drive +1 จนจบ turn โลทามินแมคคลิวอันนี้เป็น Draw PG นะคะ เป็น Perfect Guard นั่นเอง และปิดท้ายด้วย Link Joker ลายดาว Deleter กีเวนนะคะ เป็น Art OR เนาะ Auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้า vanguard ของคู่แข่งถูก delete อยู่ ส่งการ์ดจากบนมือคุณ หรือ rear guard คุณ รวมกัน 6 ใบลงในช่อง drop stand vanguard unit นั้น ได้-1จนจบ turn ก็เป็นสาย stand vanguard ได้นะคะ กับลายดาว Deleter กิเวนมาดูการ์ดในกล่องกันบ้างเนาะว่าการ์ดในกล่องจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ มาเริ่มต้นกันด้วยตัวหน้ากล่องเลยนะคะ เป็นการ์ดฟอยล์เคลือบปกติเหมือนกันนะ อันนี้เป็น booster deck ก็จะมีแบบละ 1 ใบนะคะ เดี๋ยวรีวิวยาวๆกันไปเลย
Okay.
กับชวาชิลดราก้อน Act Vanguard 1ครั้งใน1 turn Counter Blast 1 เลือก rear guard ของคู่แข่ง 1 ใบ bind unit นั้นในสภาพคว่ำ Act Vanguard Counter Blast 1 Soul Blast 1 การ์ดเกรด3หงายการ์ดใน bind zone ของคู่แข่งทั้งหมด คู่แข่งไม่สามารถ normal call การ์ดที่มีชื่อเหมือนกับการ์ดที่หงายอยู่บน bind zone ของตัวเองได้จนจบ turn ของคู่แข่ง หูจนจบ turn เลยนะ ก็คือแบบ act แล้วเปิดไปก่อนทั้ง turn นี้ก็คือถ้าเรา bind เขาได้เยอะพอนี่เขาก็แทบจะไม่มีอะไรมาการ์ดเราเลยนะ การ์ดยากสุดๆไปเลย อันนี้ Deleter แห่งคลื่นเกรดอก็คือจะเป็นตัวเหมือน SVR ตัวนี้นะคะ Penetrate Deleter Iggy Auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard retire rear guard ใบอื่นของคุณที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกันกับการ์ดใบนี้1ใบ unit นี้ได้รับพลังบวก 4,000 ตามจำนวนเกรดของ unit ที่ถูก retire เพื่อเป็น cost ของความสามารถนี้จนจบ turn ถ้า unit นี้บวกพลัง 8,000 หรือมากกว่า ก็คือถ้าเกิด retire เกรด2ขึ้นไปเนาะ ก็จะได้ retire rear guard ของคู่แข่ง 1 ใบ และ bind unit ใบนั้นในสภาพคว่ำด้วย Nordstrom Dragon auto rear guard เมื่อลงสนาม ถ้า vanguard ของคุณเป็น Cyber Dragon เลือก rear guard เกรด2หรือสูงกว่าของคู่แข่ง 1 ใบ bind unit นั้นในสภาพคว่ำ จากนั้น retire unit นี้และ counter charge 1ลายดาว Deleter กิเวนก็จะเป็นตัวเดียวกับใบนี้นะคะ คนละ art กัน ในกล่องก็จะเป็น art นี้เนาะ
Okay.
Hailing Deleter Alba Continue rear guard ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าคุณมี Hailing Deleter Elo อยู่บนช่อง rear guard unit นี้ได้รับพลังบวก 4,000 auto drop zone เมื่อ Hailing Deleter Elo ของคุณลงบนสนามลงในช่อง rear guard Soul Blast 1 call การ์ดใบนี้ลงช่อง rear guard Hailing Deleter Elo นี่ก็เล่นคู่กันเนาะอัลบ้ากับเอลโลนะคะ ช่องซ้ายช่องขวานะ หมัดซ้ายหมัดขวาดีเนาะ ดีนะ นี่หมัดขวา นี่หมัดซ้ายชวิง auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ถ้าคุณมี Hailing Deleter Alba อยู่บน rear guard คุณ Counter Blast 1 เลือก rear guard ของคู่แข่ง 1 ใบ bind การ์ดนั้นในสภาพคว่ำ auto drop zone เมื่อ Hailing Deleter Alba ของคุณลงมาในสนามบนช่อง rear guard Counter Blast 1 เพื่อ call การ์ดนี้ลงช่อง rear guard นี่ก็สลับกันเนาะ ตัวนี้มาก็หาตัวนี้ได้ แล้วถ้าตัวนี้มาอีกก็จะหาตัวนี้ได้อีกนะ Gravity Collapse Dragon auto vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard ดูการ์ด 5 ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ ride หรือ call การ์ดเผ่า Cyber Dragon เกรด3จากในนั้นไม่เกิน 1 ใบ ในสภาพ rest ลงบน circle ที่ unit นี้อยู่ ลูเมทัลโค้ดดราก้อน auto rear guard หรือ guardian เมื่อลงสนาม ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมากกว่าจำนวน rear guard ของคู่แข่ง Soul Blast 1 unit นี้ได้รับพลังบวก 10,000 หรือการ์ดบวก 10,000 จนจบ turn เบลนเซนดีลิเตอร์โกไก auto rear guard หรือ vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard unit ของคุณ 2 ใบได้รับพลังบวก 4,000 จนจบ turn ผู้เปิดประตูทมิฬ auto rear guard เมื่อลงสนาม ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2 ใบหรือน้อยกว่า Soul Blast 1 ดูการ์ด 2 ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณ Call การ์ดจากในนั้นที่มีเกรดเท่ากับหรือต่ำกว่า vanguard ของคู่แข่งไม่เกิน 1 ใบ ลงช่อง rear guard และนำ unit ที่เหลือไปไว้ใต้กองการ์ดคุณ อิลเฟดดิลิเตอร์โดรออน auto rear guard เมื่อ vanguard ของคู่แข่งถูก delete นำ unit นี้เข้าสู่ soul เลือก rear guard ของคู่แข่ง 1 ใบ bind การ์ดนั้นในสภาพคว่ำ ถ้า damage คุณไม่มีการ์ดหงายอยู่ได้ counter charge 1ด้วย Gravity Ball Dragon Continue rear guard ใน turn คุณ ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือน้อยกว่า unit เผ่าไซเบอร์ดากอนใบอื่นทั้งหมดของคุณที่อยู่ในแถวแนวนอนเดียวกับ unit นี้ ได้รับพลังบวก 4,000 Looting Deleter Gunnet auto vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard หรือการโจมตีที่ unit นี้ boost hit vanguard soul blast 1นำ rear guard ใบอื่นของคุณ 1 ใบกลับขึ้นมือ เอนโบอิลดิลิเตอร์เจกา auto rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1 retire rear guard ใบอื่นของคุณ 1 ใบ bind rear guard ทั้งหมดของคู่แข่งที่อยู่ในแถวแนวตั้งเดียวกับ unit นี้ในสภาพคว่ำผู้ควบคุมสนามแรงดึงดูด act rear guard ถ้าคู่แข่งมี rear guard 2ใบหรือน้อยกว่า นำ unit นี้เข้าสู่ soul unit ของคุณ 3 ใบได้รับพลังบวก 4,000 จนจบ turn ไมโครโฮดาโกคิดเมื่อถูก ride ได้จั่ว1ใบนะคะ มีตัวเริ่มด้วย โอ้แล้วก็มี draw PG ด้วย บุปผาที่เบ่งบานในสูญญากาศ Cosmo Lead นะคะ เป็น Perfect Guard นั่นเองแต่ trigger ไม่ครบเนาะ อันนี้เขาเรียงมาให้เลยเนาะ ก็คือยังเล่นไม่ได้เนาะชุดนี้ ชุดนี้ก็สามารถเอาไปเสริมกับชุด TD07 ที่เป็น Link Deleter นะคะ ถึงจะเล่นได้ก็คือให้ Draw PG มาแค่แบบเดียวเนาะ trigger อย่างอื่นไม่ครบนะคะ แล้วก็มีตัวเริ่มให้ ต่อไปที่ Shadow Paladin กันบ้างกับ Gas Blaster Dragon ก็คือเหมือนกับตัวนี้นะคะ แต่ว่าเป็น Art SVR กับ Art ธรรมดานะคะ
Okay.
Dark Metal Dragon Act rear guard 1ครั้งใน1 turn Counter Blast 1 retire rear guard ใบอื่นของคุณ 1 ใบ ค้นหาการ์ดที่มีพลัง 9,000 จากกองการ์ดคุณไม่เกิน 1 ใบ call การ์ดนั้นลงช่อง rear guard และสลับกองการ์ดคุณ คู่แข่งเลือก rear guard ของตัวเอง 1 ใบ retire unit นั้น เมื่อจบ turn นั้น retire unit ที่ถูก call ด้วยความสามารถของการ์ดใบนี้ นี่ก็ call มาเพิ่มนะ แล้วก็ไปใช้ต่อได้เลยนะ จบ turn คงไม่อยู่แล้วแหละใบนั้นอะ Shadow Blaze Dragon auto rear guard หรือ vanguard เมื่อลงสนาม counter blast 1ดูการ์ด2ใบบนสุดจากกองการ์ด call การ์ดไม่เกิน 2 ใบจากในนั้นลงช่อง rear guard ในสภาพ rest ส่งการ์ดที่เหลือลงช่อง drop zone Blaster Dark ก็คือใบเดียวกับตัวนี้นะ art เดียวกันด้วย แต่แค่เป็นฟอยล์กับไม่ฟอยล์นะคะ โอ้ในกล่องก็ให้มาเป็น full art เนาะแต่ว่าเป็น full art แบบไม่ฟอยล์
Okay.
Dark Bond Trumpeter ก็เหมือนตัวนี้เนาะแต่ว่าอันนี้คือคนละ art กันเลย จอมเวทผู้ต่อต้านเบกิส Continue rear guard ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมีมากกว่าจำนวน rear guard ของคู่แข่ง คู่แข่งไม่สามารถ intercept ได้ Soulbound auto rear guard เมื่อลงสนามจากมือ ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่า Blaster ในชื่อการ์ด counter blast 1ค้นหามานิบาวก็คือโซบาวกับมานิบาว นี่นะ ก็คือโซบาวกับมานิบาวเล่นคู่กันนะคะ
Okay.
อันนี้ก็คือลงมาแล้วก็ค้นหามานิบาวเข้ามาได้ แล้วก็แถมได้บวก unit นี้ได้บวกพลัง 5,000 จนจบ turn ด้วย แม่มดผู้อุดมสมบูรณ์ เนเนส act rear guard หนึ่งครั้งในหนึ่ง turn rest rear guard ของคุณ 3 ใบ คุณและคู่แข่งสามารถ counter charge หรือ soul charge ได้ต่างฝ่ายต่างเลือกว่าจะทำหรือไม่ทำนะคะ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะว่าจะเลือก counter charge หรือว่า soul charge ก็ได้
Okay.
อัศวินแห่งจิตวิญญาณ โดโดนา auto rear guard หรือ vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard ถ้าจำนวน rear guard ของคุณมากกว่าจำนวน rear guard ของคู่แข่ง unit ของคุณ1ใบได้รับพลังบวก 3,000 จนจบ turn ซอสเบรกเกอร์ทมิน auto rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ และถ้า unit นี้ลงสนามจากมือ unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 จนจบ turn อโพคาลิปแปด auto vanguard เมื่อลงสนามสามารถ call การ์ด1ใบจาก soul ลง rear guard ได้เลยเนาะ แล้วก็ auto rear guard เมื่อลงสนามคุณสามารถ call อโพคาลิปแปดจาก soul คุณ1ใบลงช่อง rear guard ได้ กูลูลูบัน auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี vanguard unit นี้ได้รับพลังบวก 2,000 ตามจำนวนเกรดของ vanguard คู่แข่งจนจบ turn นี่นะ ก็ถ้าเป็นเกรด3ก็ได้บวกถึง 6,000 เลย มานิบาว Continue rear guard ถ้าใน turn นี้ unit ของคุณถูก retire unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 auto rear guard เมื่อ unit นี้ boost ให้โซบาวก็เมื่อกี้นะโซบาวเข้ามาหาตัวนี้ได้นะคะ แต่ถ้าเอาตัวนี้ไป boost ให้โซบาวก็จะได้จั่วหนึ่งใบ แล้วก็ทิ้งการ์ดหนึ่งใบได้ จอมเวทผู้ผูกมัด โคนอ auto guardian เมื่อลงสนาม soul blast 1เคลื่อนย้าย rear guard ของคุณหนึ่งใบไปช่อง guardian ฟูบันอันนี้เป็นตัวเริ่มนะคะ เมื่อถูก ride ได้จั่วหนึ่งใบ โลทมินแมคคลิวก็จะเหมือนตัวนี้นะคะ ให้มาเป็น full art ด้วยเหรอนะทั้งคู่เลย ก็เป็น Draw PG Perfect Guard นั่นเอง Dark Side Trumpeter อันนี้เป็น Critical Trigger Dead Feather Eagle Critical Trigger How Old Draw Trigger โอ้ นี่ให้ Trigger ครบเลยเนาะ Abyss Healer เป็น Heal Trigger โอ้ ถ้าอย่างนั้นถ้า Trigger ครบมีตัวเริ่ม Shadow ก็เล่นได้เลยไหมอ่ะ โอ้ Shadow ก็เล่นได้เลยเนาะ แล้วกล่องนี้ก็ให้ Gift Force Art Deleter Greydor มาด้วยนะคะ แล้วก็มี Gift Force ของ Card Buster Dragon มาด้วย ตามมาด้วย Gift Force Art ปกติ และ Gift Accel Art ปกติ และปิดท้ายด้วย Gift Protect Art ปกตินะคะ แล้วก็การ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องแต่ละกล่องได้ไม่เหมือนกันนะคะ กล่องนี้พี่แอร์ได้และดาว Deleter กิเวนะ โดยการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องก็จะสุ่มมาจากทั้งหมด
Okay.
6 แบบที่เอามาให้ดูเมื่อกี้นี้แล้วนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆจะได้ใบไหนไปนะ หรือใครอยากได้การ์ดแยกใบเดี่ยวๆ เป็นการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องอันนี้ก็สามารถกดสั่งซื้อที่เว็บ vgcardshop.com ได้นะคะ อันนี้ใครอยากได้ก็กดสั่งซื้อได้เช่นกัน ซื้อเป็นกล่องไปสุ่มพวกนี้เองก็ได้ หรือว่าใครอยากซื้อเป็นแบบแยก clan นะ ถ้าลิงก์ก็คือต้องเอาไปเสริมกับชุด VTD07 Deleter ถึงจะเล่นได้นะคะ ส่วน Shadow Paladin จัดสาย Card Buster เล่นได้เลยนะ ใครอยากได้สินค้าอะไรก็เข้ามาดูในเว็บไซต์ก่อนได้นะ
Okay.
มีสินค้าให้เลือกมากมายนะคะ ดูได้ที่ vgcardshop.com ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แอร์ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย